各位同学好 สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน คลิปนี้เราซือมีคำศัพท์ ประโยคที่เกี่ยวกับคนจีนขอความช่วยเหลือมาแนะนำกันนะคะ เวลาที่คนจีนขอความช่วยเหลือเราจะได้ให้ความช่วยเหลือกับพวกเขาได้ค่ะ ไปดูกันค่ะ ปังจู้ ปังจู้ หรือพูดคำว่า ปังหมาง ปังหมาง ช่วยเหลือ ตุ้ยปู้ฉี่ ขอโทษ 对不起 ขอโทษ เป้าเชี่ยน ขอโทษ ขออภัย เป้าเชี่ยน ขอโทษ ขออภัย请注意安全请注意安全โปรดระมัดระวังความปลอดภัย请แปลว่า โปรด กรุณา 注意ก็คือระวังให้ความสนใจ 安全ความปลอดภัย请注意安全โปรดระมัดระวังความปลอดภัย小心หรือ当心小心หรือ当心ระวัง ระมัดระวัง打扰一下打扰一下ขอรบกวนหน่อย打扰แปลว่ารบกวน一下แปลว่าสักหน่อย打扰一下ขอรบกวนหน่อย借用一下借用一下ขอยืมหน่อย借แปลว่ายืม用แปลว่าใช้一下สักหน่อย借用一下ขอยืมใช้หน่อย拒绝ปฏิเสธ ขอปฏิเสธ拒绝ปฏิเสธ ขอปฏิเสธ我不是故意的ฉันไม่ได้ตั้งใจ我不是故意的ฉันไม่ได้ตั้งใจ我ฉัน不是ไม่ใช่ ไม่ได้故意เจตนา我不是故意的ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้เจตนา救命救命แปลว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย help me please นะคะ เวลาที่เจอคำนี้นะคะ ให้รีบวิ่งเข้าไปช่วยนะคะ救命อ่ะช่วยด้วย ต่อไปเรามาเรียนรู้ประโยคที่คนจีนใช้ถามเวลาขอความช่วยเหลือนะคะ现在我们在哪儿现在我们在哪儿ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน饭馆在哪儿饭馆在哪儿ร้านอาหารอยู่ที่ไหน这儿附近有厕所吗这儿附近有厕所吗แถวนี้มีห้องน้ำไหม ในภาษาจีนคำว่าห้องน้ำใช้ได้หลายคำค่ะ เช่นคำว่า卫生间ก็แปลว่าห้องน้ำ洗手间ก็แปลว่าห้องน้ำ厕所ห้องสุขา轻轨站离这儿远吗轻轨站离这儿远吗สถานีรถไฟฟ้าไกลจากที่นี่ไหม ชิงกุยแปลว่ารถไฟฟ้า 站แปลว่าสถานี ชิงกุย站สถานีรถไฟฟ้า您有什么让我帮助吗您有什么让我帮助吗คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ我想我能帮助你我想我能帮助你ฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยคุณได้นะ อย่าลืมนำคำศัพท์ประโยคไปทบทวนและฝึกฝนกันนะคะ我去买芒果糯米饭了。